ข้าวยังไม่ได้เช็ดปากเลยย่า กินข้าวเสร็จยังไม่ได้เช็ดปากเลย เช็ดปาก อืม คนเก่ง ย่าทำอะไรอยู่วะ เปอร์กินข้าวหมดตั้งเยอะตั้งนาน อ่ะเอาปากฟัน เช็ดฟันกัน อืม แล้วย่าจะแยงขยงปากด้วยทำไมเนี่ย ให้เปิดอ้าปากเช็ด คนเดียวก็พอย่ายังจะอ้าตามทำไม เก่งเก่งเก่งเอา อี อันนี้คือหมายิ้มหวานดูดิดูฟันแมงดิฟันเป็นแมงนะโอ้เนี่ยอันนี้เนี่ยกินข้าวอะ ต้องขยัน เนี่ยเป็นแมงอะ เนี่ยเป็นแมงนะเอ้ยหมาเป็นฟันเป็นแมงอะยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานโชว์ฟันหวานหวานกัน ยิ้ม <laughs> ตัวเท่าควายนี่ฟันดูดิ